การทอดกฐินมีกฎเหล็กที่คุณอาจไม่เคยรู้ นี่คือรหัสลับที่ทำให้กฐินเป็นบุญที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง กฎข้อแรก วัดที่จะรับกฐินได้ จะต้องมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ครบถ้วนไตรมาสอย่างน้อยห้ารูปขึ้นไป หากมีไม่ครบก็ไม่สามารถรับกฐินได้ กฎข้อที่สองผ้ากฐินนั้นคุณไม่สามารถถวายเจาะจงให้พระรูปใดรูปหนึ่งได้ แต่ต้องถวายเป็นสังฆทาน คือถวายแด่คณะสงฆ์ทั้งวัด จากนั้นคณะสงฆ์จะประชุมกันเอง เพื่อพิจารณามอบผ้าให้แก่ภิกษุผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดเพียงรูปเดียว กฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเหล่านี้คือสิ่งที่รักษาความบริสุทธิ์และพลังของพิธีกรรมทำให้ทุกบาททุกสตางค์และทุกเจตนาของคุณกลายเป็นบุญที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง และถ้าคุณชอบคลิปนี้เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ในช่องไทม์ธรรมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะครับ